ได้ความกรอบ ของแป้งนะครับ แล้วก็ สามชั้นยังนุ่มอยู่ ว้าว สุดยอด อะไรที่มันสุดยอดอะผมก็จะมานำเสนอให้ สามชั้นทอดพริกแกงน้ำจิ้มแจ่ว
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนมังกรไฟและก็เพื่อนใน Facebook นะครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนิงค่ะ
ก็วันนี้กลับมาทำกับข้าวสไตล์คนเชียร์บอลนะครับ วันนี้ก็บอลเตะด้วย เดี๋ยวรีบทำก่อนนะ กับแกล้มดีๆนะครับ วันนี้ก็ได้ หมูสามชั้นมานะครับ ผมก็จะทำ อีกเมนูหนึ่ง ที่น่าทานทำลองทำดูแล้วนะครับ เป็นเมนูหมูสามชั้นทอดพริกแกงนะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ ก็ชมกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ก็ไปดูเครื่องปรุงกันเลยนะครับ เครื่องปรุงก็มีอันนี้หมูสามชั้นหั่นหนาประมาณนี้นะครับผมหั่นหนาประมาณนี้ก็ประมาณสัก สี่ร้อยกรัมนะครับผม แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นพริกแกงเผ็ดอันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมและนี่ก็เป็นแป้งทอดกรอบสามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เป็น พริกไทยผงนะครับ อันนี้หนึ่งช้อนชา แล้วก็เป็นน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวก็หนึ่งช้อนโต๊ะนี่ก็เป็นเกลือป่นหนึ่งช้อนชานะครับ ก็เดี๋ยวไปหมักหมูกัน ก็มาเริ่มกันเลย นี่ก็แป้งทอดกรอบ นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็น เติมไปสัก สี่ช้อนดูก่อน แล้วก็เติมใหม่นะครับ ผสมให้เข้ากันก่อน แป้งเข้ากันดีแล้วก็พริกแกงนะครับ ก็ใส่ทั้งหมดเลยทีเนี้ย น้ำมันหอยนะครับ ใส่ทั้งหมดเลย ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่นนะครับผม แล้วก็ เป็นเกลือป่น แล้วก็คลุกให้เข้ากัน คลุกเข้ากันเสร็จแล้วเราก็เอาหมูลงมาหมักเลย นะครับ ก็ต้องมือนะครับ ตอนหมัก ก็ล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะครับผม แล้วก็นวด ก็ นวดแรงๆให้เข้าเนื้อนะครับเดี๋ยวจะหมักทิ้งไว้สัก สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะครับเพื่อให้เข้าเนื้อเดี๋ยวก็มาทอดกัน ง่ายๆแต่อร่อยชัวร์นะครับผม น้ำมันเริ่มร้อนแล้วแล้วก็ทอด ไฟกลางค่อนค่อนข้างไปอ่อนนะครับเพราะว่าข้างในจะได้สุกถ้าเราทอดไฟแรงเดี๋ยวแป้ง จะไหม้นะครับผม เราก็ทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ พอได้ที่เราก็กลับอีกทีหนึ่ง ก็ทอดเหลืองมาประมาณนี้ ก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันเดี๋ยวไปหั่นจัดจานชิมกันเลย โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ เมนู สามชั้นทอดพริกแกงนะครับทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วไม่ได้ทำให้ดูเดี๋ยวบอกสูตรไว้นะครับผม นี่ ก็ไปชิมกันเลยครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูหมูสามชั้นทอดพริกแกงน้ำจิ้มแจ่วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่มานำเสนอนะครับผมก็ไม่เสียเวลาแล้วชิมเลยดีกว่านะครับชิมกันเลยนี่ทานคู่กับน้ำน้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวบอกสูตรไว้ให้น้ำจิ้มแจ่ว ได้ความกรอบ ของแป้งนะครับแล้วก็ สามชั้นยังนุ่มอยู่ นะครับฉ่ำอยู่ กินกับน้ำจิ้มแจ่วเข้ากันมากเลยนี่สุดยอด อะไรที่มันสุดยอดอะผมก็จะมานำเสนอให้เอาไว้ทานเล่นเป็นกับแกล้มนะครับ นะครับไว้ทานเล่นถ้าเอาไปทำแล้วถูกใจนะอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์นะครับผมลืมกลับมาคอมเมนต์ว่ามันมันโอเคไหม นะครับวันนี้ก็ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมครับ กดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์กดติดตามกด subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมสองคนต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ